สวัสดีค่ะ มื้อนี้มาพบกับยายวันเนาะจ้าเนาะมื้อนี้ยายวันสิเฮ็ดหยังน้อพี่น้องอ้าวยายวันเฮ็ดหยัง
เฮ็ด เฮ็ดบายศรีเล็กค่ะ
เป็นจั่งใดน้อบายศรีเล็กนี่
ขั้นตอนก็ทำตองไว้ก่อนค่ะ
เฮ็ดจั่งใดทำขั้นตอนใดน้อนี่ เขาเอิ้นขั้นตอนใดนี่คุณยาย
เนี่ยเนี่ยขั้นขั้นตอนนี้ก็เตรียมตองก่อนนะคะ
เออ
นี่เวลาฉีกก็เอานี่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 ทำอย่างนี้ขั้นตอน เอามือนี่เนี่ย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 
ใบตองคุณยายนะจ้ะนี่เด้อมีใบตองฉีกใบตองให้ได้
ปั๊บฉีกปั๊บ เอานี่พอดีกับนี่อุ้งมือของเรานี่ฉีกเข้าไปนี่
เอา
เนี่ย พอเสร็จแล้วก็มาผันผันลูกมาเลยนี่เนี่ยเนี่ยทำลูกมันเนี่ยปั๊บปั๊บมาอย่างนี้เลยเนี่ยแล้วพับเข้ามาอีกรอบนึงแล้วก็หักมุมปั๊บนี่
อืม
แล้วก็คัดนี่ตับนี่
เออเขาเอิ้น
เวลาเข้าลูกก็เข้างี้
เอิ้นหนึ่งลูกเป็นบ่นี่ได้อันหนึ่งนี่
เออหนึ่งนี่นี่หนึ่งนี่
อืม อ่า
เออเวลาเข้าก็ทำงี้
หนึ่งกีบแล้วมาเข้าเป็น
สามจีบ ห้าลูกห้าลูกค่ะ
เอิ้นว่าหยังเออเข้าเป็นลูกเป็นชุดเนาะ
เออเป็นชุดเนี่ย
เป็นแถวสิได้อยู่ห้าอันเป็นแถวหนึ่งเป็นอันหนึ่งเออเรียงรายลำดับอย่างสวยงามเนาะจ้าเอาลวดเหน็บไว้ซะเกิน
เนี่ย นี่แล้วก็ทำอย่างนี้นี่
จ้าก็จะได้แบบนี้
ขั้นตอนมาแล้วก็พับนี่พับง่าย
แล้วบัดนี้ก็พับตองจั่งซี้ไปไปพับไปเฮ็ดอิหยังบัดนี้คุณยาย
พับจะเข้าลูกมันนะเนี่ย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 ห่อ
โอ้พับห่อให้มันสวยงาม
ห่อมันว่าอะไร
เขาเอิ้นห่อกีบ กีบบักเบงให้มันสวยงามสิเข้าแต่ละอันต้องห่อไว้แบบนี้เด้อ
อ่าเนี่ย
เอานั่นห่อสวยๆจ้าเอาห่อนี่ก็สิได้เป็นหนึ่งแถวหนึ่งแถวอันหนึ่งก็สิใส่อยู่สี่แถวเป็นบักเบงน้อยบูชาพระวัน
อืม
ศีลเนาะวันศีลวันพระมื้ออื่น
เจ้า
มื้ออื่นวันหยังยาย
วันศีลสิบห้าค่ำ
บ้านเฮาก็สิแม่นว่าวันอาสาฬหบูชาผู้เฒ่าสิไปอยู่วัดวันเข้าพรรษามื้ออื่น
เขาพรรษา เขาพรรษาค่ะนี่นี่คือนี่คือเสร็จอันนึงนะคะ
อันนี้เสร็จหนึ่งแถวหนึ่งลูก
มันนี่อันหนึ่งมันจะมีอยู่ยี่สิบลูกยี่สิบลูกมันมีอยู่สี่ขา
แถวละห้า
เนี่ยสี่ขา นี่คือเสร็จแล้วนะคะนี่นี่
เอาโชว์ให้พี่น้องเบิ่งกระดูกคุณยาย
เรียบร้อย เรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อยค่ะ
เอาบ่ยกไหมสะเกินนี่ยกซ่าๆงามๆเออเอาหมุนบัดนี้หมุน
จ้าเรียบร้อยค่ะเรียบร้อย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 
นี่เป็นหนึ่งอันบัดที่นี่เฮาบูชานี่เฮาบูชาเป็นคู่เนาะยาย
เป็นคู่ค่ะนี่คู่หนึ่งคู่
เออแบบนี้เด้อค่ะเอาขึ้นหิ้งพระบ่แม่นบูชาอันเดียวเด้บูชาสองอันเอาบัดนี้คุณยายเฮ็ดแล้วยกให้พี่น้องเบิ่งก็ดู
โอ้อา
อันนี้ฝีมือคุณยายวันล้วนๆเด้อจ้าเด้อเดี๋ยวเบิ่งก็ดูพี่น้องเบิ่งงามๆอุ้ยชั่วสิเฮ็ดได้แต่ละอันเด้อพี่น้องใช้ความปราณีตแท้เด้นี่ใบตองก็ใช้หลายใช้ความปราณีต
นี่
ได้จักคู่แล้วหนึ่งสองสามได้สามคู่แล้วจ้าพุ่นพุ่นน่ะโว้ย
สาม ถ้าจำหน่ายก็คู่ละสามสิบบาทราคาถูกที่สุดในโลกไม่มีแล้ว
<laughs> คุณยายเราดูเลามันท่านผู้ใดอั่นอยากให้เลาเฮ็ดอยากได้ไปบูชาก็บอกยายเฮ็ดให้แหน่เด้อจ้าอยากได้บูชาพระเด้อยายวันเราก็สิเฮ็ดให้อยู่พี่น้อง เรามักมักงานฝีมือบ่ว่าแต่งานฝีมือ เข้าป่าเข้าดงเข้าสวนลาวก็มักเลาดูเลามันตัวยายวันเอายายบ๊ายบายบอกพี่น้องพบกันใหม่ก็ดู
พบกันใหม่ในโอกาสหน้านะคะ สวัสดีค่ะ ร่ำรวย ร่ำรวย ถูกหวยถูกรางวัลที่หนึ่งนะคะ บ๊ายบายค่ะ
จ้าบ๊ายบายพี่น้องพ้อกันคลิปใหม่กับยายวันเนาะจ้าเนาะ